ในปัจจุบัน ผู้คนมากมายสนใจที่จะออกไป camping กันมากขึ้น ยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ที่ลากยาวร่วม 3 ปี ทำให้ผู้คนกระหายที่จะละทิ้งความเบื่อหน่าย และความสบายไว้เบื้องหลัง และไปใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น นั่นก็คือการ camping แบบ solo camping นั่นเอง solo camping นั่นคือการออกไปตั้งแคมป์คนเดียว โดยเสน่ห์ของ solo camping คือความอิสระของผู้ที่มาแคมป์จะสามารถทำอะไรก็ได้ โดยมีเสรีภาพเป็นบรรทัดฐาน แต่ยังคงอยู่บนพื้นฐานของกฎระเบียบและมารยาททางสังคม ที่จะไม่ไปสร้างความเดือดร้อนและรบกวนเพื่อนร่วมแคมป์ท่านอื่น Groundsheet Groundsheet เป็นอุปกรณ์ผ้าใบที่ใช้ในการรองเต็นท์ไม่ให้สัมผัสกับพื้นโดยตรงเพื่อป้องกันความเสียหาย เต็นท์สำหรับการ camping ควรเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละสถานที่ที่จะไป โดยพิจารณาจากความหนาของเนื้อผ้าว่าเหมาะสมกับสถานที่ประเภทไหน เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อการใช้งาน ขนาดของเต็นท์ควรจะรองรับกับจำนวนสมาชิกเพื่อไม่ให้แออัดกันมากเกินไป เต็นท์ควรมีคุณสมบัติกันน้ำที่ดี เพื่อป้องกันน้ำค้างและฝน เต็นท์ที่ใช้ควรมีการระบายอากาศที่ดี สามารถระบายอากาศหรือกลิ่นเหม็นอับจากภายในได้ สุดท้าย ความสูงของเต็นท์ ในบางเทศกาลหรือบางกรณี อาจมีข้อกำหนดของสถานที่ที่จำกัดความสูงของเต็นท์เพื่อไม่ให้บดบังทิวทัศน์ของเต็นท์รอบข้าง โต๊ะ ควรเลือกจากฟังก์ชันการใช้งานหรือลักษณะเด่นของตัวโต๊ะว่ามีความเหมาะกับการใช้งานลักษณะไหน ควรตรวจสอบน้ำหนักที่ไม่มากเกินไปสำหรับการพกพา ควรให้ความสำคัญกับการรับน้ำหนักสูงสุดของโต๊ะเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายจากการรองรับน้ำหนักที่มากเกินไป และควรคำนึงถึงวัสดุที่ใช้ในการผลิต เก้าอี้ การเลือกเก้าอี้ควรเลือกเก้าอี้ที่พับเก็บได้และง่ายต่อการพกพา ควรเลือกจากวัสดุเนื้อผ้าที่ทนทานต่อแสงแดดและน้ำสำหรับการทำกิจกรรมกลางแจ้ง และพิจารณาจากโครงสร้างที่แข็งแรง รองรับการทำความสะอาดที่สะดวกสบาย และน้ำหนักที่เพียงพอต่อการใช้งาน เตา เตาสำหรับการ camping มีหลากหลายประเภท โดยควรเลือกตามลักษณะการใช้งานให้เหมาะสมกับสถานที่ที่ต้องการจะไป เตา camping ควรมีน้ำหนักเบา ทำความสะอาดง่าย และใช้งานสะดวก ควรคำนึงถึงเชื้อเพลิงที่ต้องใช้กับเตาแต่ละประเภท เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน และต่อไปเราจะไปเรียนรู้การเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ โดยมีผู้เชี่ยวชาญที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการ camping มาแล้วกว่า 20 ปี
เริ่มแรกก็อันดับแรกเลย มีเต็นท์ผ้าปูรองเต็นท์ มีเก้าอี้ มีโต๊ะทำอาหาร มีเตาแก๊ส มีชุดปิกนิก เครื่องนอนก็มีหมอนผ้าห่ม แล้วก็ผ้าปูรองนอน อันนั้นคือพื้นฐานเลย ครับ
การเตรียมตัวขั้นต่อไปนั้น ก็คือการศึกษากฎระเบียบของสถานในการไปพักแรม ซึ่งแต่ละสถานที่จะมีกฎระเบียบที่แตกต่างกันออกไป โดยวันนี้เราจะไปศึกษากันว่ากฎระเบียบของอุทยานแห่งชาติกับเอกชนนั้นแตกต่างกันอย่างไร โดยว่าที่ร้อยตรีกันตพิษมากยอด ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรจังหวัดนครนายก ผู้ประกอบการลานกางเต็นท์โกแคมป์จะเป็นผู้ที่ให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้
เรื่องความแตกต่างมันแตกต่างนะ แล้วก็ แต่มันก็ยังมีสอดคล้องกันบ้างนะครับ อย่างอุทยานแห่งชาติหรือว่าอุทยานแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องเสียงนี่เขา fix 100% แล้วก็นโยบายก็คือหลักๆของผู้บริหารนะครับ ก็คือว่า เรื่องสุราเรื่องยาเสพติดแล้วก็เรื่องขยะที่เป็นมลพิษ ทางด้านธรรมชาติเนี่ย มันเขา fix เรื่องนั้นมาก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 อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเทียบกับลานเอกชน ในฐานะที่พี่ทำธุรกิจตรงนี้ทำลานเอกชนนะครับ ก็พี่คิดว่ามันมีบางจุดที่เราผ่อนปลนลงมา ยกตัวอย่างเช่น เรื่องเสียงถ้าเป็นเขตอุทยานเนี่ย 4 ทุ่มงดใช้เสียงเข้าเต็นท์นอน ก็คือเข้าเต็นท์นอน ไม่มีมาประเภทแบบว่ามานั่งหน้าเต็นท์แล้วนั่งคุยนั่งดูบอลกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่ลานเอกชนเนี่ยเขาขอความร่วมมือ4 ทุ่มงดใช้เสียง แต่คำว่างดใช้เสียงนี่คือไม่ได้ถึงขั้นว่าห้าม แต่ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน ไม่รบกวนเพื่อนร่วมแคมป์อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเรานั่งคุยกันหน้าเต็นท์ของเรา เราไม่ไปยุ่งกับใคร แล้วก็ ใช้เสียงในระดับที่เราคุยกันแล้วเรารู้เรื่องไม่ต้องตะโกนโหวกเวกอะไรมากมายอะไรประมาณนั้น ครับพี่คิดว่า ลานอุทยานกับลานเอกชนเนี่ยมัน เรื่องข้อแตกต่างกันตรงที่ว่ากฎระเบียบความเคร่งครัดความเคร่งครัดของอุทยานเขาจะเคร่งมากกว่า แต่ของเอกชนก็จะ soft ลงมาหน่อย แต่การ soft ในที่นี้ก็คืออยู่ในหลักของมารยาทสังคม แต่ถ้าขอความร่วมมือแล้วมันเกินเหตุ แล้วขอแล้วไม่ปฏิบัติให้แล้วยังกระทำ ในสิ่งที่มันโอเวอร์ออกไปอีกอะยกตัวอย่างเช่น4 ทุ่มขอความร่วมมือ รบกวนเบาเสียงให้ผมหน่อยนะครับ แต่พอ4 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มก็แล้วเที่ยงคืนกันแล้วก็ยังเฮฮาปาร์ตี้ยังไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไรเงี้ยครับทางลานเอกชนหลาย ๆ ที่เขาก็จะมีมาตรการของเขา ว่าจะเป็นขั้นตอนแบบไหนอะไรยังไงครับผมก็ประมาณนั้น
ซึ่งเสน่ห์อีกอย่างของการมา solo camping ที่น่าจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้การ camping รูปแบบนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็คือการได้มาพักผ่อนด้วยตัวคนเดียว และทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ได้ฟังเสียงพึมพำของแม่น้ำและเสียงนก ซึ่งเหตุผลก็คงจะเพียงพอแล้วว่าทำไม solo camping ถึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน หลังจากที่เราได้เรียนรู้ถึงต้นกำเนิดของการ camping และการ camping รูปแบบอื่นๆ รวมถึงวิธีการในการเตรียมความพร้อม ทั้งในเรื่องของอุปกรณ์ และระเบียบในการเข้าพัก และที่สำคัญที่สุด เราได้รู้ว่า solo camping นั้นคืออะไร แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่รู้ นั่นก็คือการ camping นั้นให้อะไรกับเรา โดยเราได้เป็นตัวแทนของท่านผู้ชม เพื่อเข้าไปสอบถามผู้คนเหล่านี้ว่าได้อะไรจากการ camping บ้าง
ชอบตรงมันที่ว่ามันมีกิจกรรมทำกับเพื่อนกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ
พ่อเป็นคนชอบธรรมชาติใช้ชีวิต outdoor
อืม
ชอบ ไม่เบื่อความวุ่นวายในเมือง
อืม
อยากไปเที่ยวธรรมชาติเดินป่าหรือกางเต็นท์สัมผัส
อืม
ธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม
อืมครับ
การ camping มันให้อะไรหลักๆเลยมันให้ความสุขครับ ถ้ามา camping แล้วมีความทุกข์ไม่มีใครมา
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ให้ความสุขให้ความสุขแน่นอน
ใช่ ใช่
ครับให้ความ happy ครับมีความสุขแล้วความสุขของคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่า มันแตกต่างกันนะมันความสุขมันมีความสุขหลายแบบสุขกายสุขใจสุขทั้งร่างกายอะไรหลายๆอย่างมากมาย
ครับ
ครับผมใช่ พี่คิดว่าทุกวันนี้มัน ทุกคนเริ่มเข้าหาธรรมชาติกันมากขึ้น ครับแล้วก็ด้วย มลภาวะอะไรหลายๆอย่างในเขตชุมชนเมือง
ครับ
มันก็ขยายมากขึ้นเศรษฐกิจมันก็ มีหลากหลายรูปแบบมากขึ้นใช่ไหมมันก็เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่คิดว่ามนุษย์เราก็เข้าหาธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็พยายามเฟ้นหาความสุขในแต่ละแบบของแต่ละคนมากกว่า
ครับพี่
ท้ายที่สุดแล้ว เราก็ได้รู้ว่าการ camping ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม ล้วนมีเสน่ห์แบบที่การท่องเที่ยวรูปแบบอื่นนั้นให้ไม่ได้ และรสชาติของการทิ้งความสบายไว้เบื้องหลังและออกจาก safe zone เพื่อมาอยู่ใกล้ชิดกับตัวเองและธรรมชาติมากขึ้น เป็นอะไรที่คุ้มค่าและน่าลองเป็นอย่างมาก